ทำยังไงให้ขายดีทำยังไงให้ยอดขายปังผมจะบอกให้คุณรู้ในคลิปนี้ครับ
Closed doors, I'm a fool for your love.
สวัสดีครับผมจะมาบอก 5 เคล็ดลับขายของยังไงให้ปังนะครับให้ขายดีเทน้ำเทท่าก่อนที่ผมจะบอกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ผมทำได้หลังจากที่ทำตามเทคนิคแล้วก็ขั้นตอนตามนี้ครับไปดูกันเลยครับ
มาดูนะครับตรงนี้นะจะเป็นงบค่าโฆษณาที่ผมลงทุนไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นยอดขายนะครับ 240,000 ลงทุนไป 14,000 เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยว่ามันล่าสุดนะครับนี่ครับเป็นวันที่ 25 นะครับเดี๋ยวผม refresh ให้ดูนะ เนี่ยเห็นว่าจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้นะถ้าคุณใช้หลักการที่ผมจะบอกในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับ
ที่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำได้จริงนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณทำตามนี้นะทำตามผมหมดเลยคุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่อยากจะติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะครับเทคนิคดีๆในการขายของออนไลน์ขายของให้ปังนะครับกด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับก่อนที่จะเข้าคลิปเนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงอ่ะการขายของออนไลน์ให้ดีนะครับมันประกอบด้วยหลายอย่างครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับการตอบลูกค้านะครับคุณภาพสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างอื่นๆนะครับแต่ผมจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเบื้องหน้าเฉยๆที่เรานำเสนอไปหาลูกค้านะครับข้อ1นะครับมันคือรายละเอียดสินค้านะครับคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนจะเบสิกนะแต่ว่ามันสำคัญมากๆนะครับคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเวลาคุณจะขายของอะไรเนี่ยคุณจะโพสต์เป็นประโยคบอกเล่าคือแค่จะบอกว่าเสื้อสีขาวคุณภาพดีราคาเท่าไหร่แค่นี้หรือเปล่าครับที่คุณทำจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำให้รายละเอียดสินค้าเนี่ยมันดึงดูดคนนะครับให้คนอยากจะคลิกอ่านต่อเนี่ยมันจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เทคนิคนี้ครับคุณต้องบอกประโยชน์ที่เขาจะได้นะครับใช่ครับคุณต้องบอกประโยชน์ที่เขาจะได้ไม่ใช่ว่าสินค้านั้นมันคืออะไรคือในโลกโซเชียลครับมันมีข้อมูลมากมายนะครับมันไม่ใช่สมัยก่อนที่เพิ่งมีโซเชียลแล้วทุกคนเนี่ยจะคลิกที่รูปคลิกที่คลิปวิดีโอทุกคลิปนะครับมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้คนเขาเลือกดูนะครับแล้วสิ่งที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญนะครับในการที่จะเลือกดูสินค้าหรือว่าจะอ่านอะไรต่อเนี่ยมันคือเขาจะได้ประโยชน์อะไรเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้านี้เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เขาได้เห็นคลิปที่เขาจะกดดูเขาจะได้ประโยชน์อะไรอันนี้มันจะเป็นโจทย์นะครับให้คุณไปปรับใช้ในการเขียนรายละเอียดสินค้าของคุณนะคือทุกวันนี้คนไม่สนใจว่ามันคืออะไรแต่คนอยากรู้ว่ามันดียังไงมันมีประโยชน์ยังไงนะคนพูดง่ายๆว่าคนอ่ะคิดถึงแต่ตัวเองอยากจะรู้ว่าตัวเองจะได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องให้สิ่งนั้นกับเขานะครับแทนที่คุณจะบอกเป็นประโยคบอกเล่านะคุณต้องบอกประโยชน์ถึงสินค้านั้นนะครับว่ามันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไงแล้วมันดีกับเขายังไงครับเขาใช้แล้วจะได้อะไรนะครับซึ่งอันนี้ครับคือเป็นสิ่งที่คุณต้องเอาใส่ไปในรายละเอียดสินค้านะครับและที่สำคัญนะครับรายละเอียดสินค้าเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นโอกาสการปิดการขายโดยการเขียนนะผ่านข้อความเนี่ยคุณก็ปิดการขายได้นะครับไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นต้องปิดใน inbox ปิดในเว็บไซต์นะครับผ่านข้อความเนี่ยถ้าคุณทำดีๆนะครับคุณปิดการขายได้แล้วคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับว่าคนที่อ่านเนี่ยเขาจะอ่านทุกตัวอักษรนะครับ คนที่ไม่อ่านเนี่ยอาจจะต้องปิดด้วยรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับ แต่ว่าคนที่เขาอ่านเนี่ยคุณต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ทุกบรรทัดนะครับ คุณต้องทำให้ดีนะครับ แล้วมีเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยไม่ใช้นะครับ อยากรู้ไหมครับคืออะไร มันคือ call to action นะครับ หรือว่า CTA นั่นเอง เวลาที่คุณขายของเนี่ยหลายๆคนนะครับ คือบรรยายมาซะดิบดีเลยนะ 1 2 3 4 นะครับ แต่นะครับไม่มี call to action คือไม่บอกว่าลูกค้าต้องทำยังไงนะครับ คุณเขียนนะครับรายละเอียด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแค่บอกว่าสนใจติดต่อ คือมันเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะให้ลูกค้าทำอะไรคุณต้องบอกไปเลยนะครับ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมันขี้เกียจครับ คนเนี่ยชอบให้มีคนอื่นมาบอกว่าต้องทำอะไรนะครับ มันก็หลักการเดียวกัน คุณอยากจะให้เขาซื้อนะ คุณก็บอกเลยซื้อ inbox มานะครับ หรือว่าอยากจะให้ไปที่ลิงก์นะ คุณก็บอกคลิกเลยที่ลิงก์ บอกตรงๆไปเลย ไม่ใช่แบบอยากขายแต่บอกอ้อมๆว่าสนใจทักมาอย่างเงี้ย แล้วพูดง่ายๆนะครับ ในยุคนี้คุณต้องเปิดนะครับรายละเอียดสินค้านะครับ หรือว่าหัวข้อ title เนี่ยด้วยแคปชั่นโดนๆนะครับ ไปหามาครับแคปชั่นที่มันอยู่ในกระแสนะครับ หรือว่าคำที่เขานิยมใช้กันเนี่ย แล้วเอามาใส่ในรายละเอียดสินค้าของคุณนะครับ รับรองนะครับ มันจะขายได้ดีขึ้นนะครับ ผมมีทำคลิปวิดีโอนะครับที่สอนแบบละเอียดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปคลิกดูเนี่ยอาจจะแบบตกใจนะครับ ว่ามันเป็นคนละคนกับผมหรือเปล่านะครับ คนเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมพัฒนาขึ้นมานะครับ กดคลิกที่ลิงก์นี้นะครับที่มุมด้านขวามือข้างบนนะครับโอเคครับสำหรับข้อ2นะครับ ข้อ2เนี่ยจะเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็นสื่อโฆษณาของเรานั่นเองครับ คิดดูนะครับ ทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกมีสื่อมากมายนะครับในโลกโซเชียลอย่างเงี้ย มันเป็นโจทย์ของคุณนะครับ ว่าคุณจะดึงความสนใจของคนดูยังไงนะครับ ถ้าคุณดึงความสนใจของคนดูไม่ได้ใน 3 วินาทีแรกนะ ที่เขาเห็นรูปหรือว่าเห็นคลิปวิดีโอนะครับ เท่ากับคุณปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คุณจะเห็นว่าทุกวันนี้จะมีคนทำอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวขึ้นมานะครับ สาเหตุมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะดึงดูดความสนใจของลูกค้าของคนดูที่เห็นนะ คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่ธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำอะไรนะครับที่มันโดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะรูปแล้วก็คลิปวิดีโอสินค้าของคุณนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันต้องเป็นแบบคุณภาพดีเลิศต้องใช้กล้องมือโปรนะครับ ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันควรจะโดดเด่นนะครับ คืออย่างเช่นถ้าคุณขายของสวยงามอย่างเงี้ย คุณก็จำเป็นนะว่าคุณจะต้องทำรูปหรือว่าทำคลิปวิดีโอออกมาให้สวยนะครับ อย่างคุณขายเพชรอย่างเงี้ยขายแหวนจิวเวลรี่เนี่ย มันจะต้องดูโดดเด่นดูแบบวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยวิบวับอย่างเงี้ยนะ หรือว่าถ้าคุณขายอย่างอื่นนะครับ คุณอาจจะแค่เน้นเป็นรูปภาพที่ชัดเจนนะครับ หรือว่ารูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่คนดูเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยเขานึกออกว่าจินตนาการตามได้ว่าแบบใส่เสื้อตัวเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าสินค้านั้นๆเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ คือสินค้าบางอันอ่ะมันซับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบโดรนอย่างเงี้ยนะครับ บางคนไม่รู้จักหรอก แต่ว่าพอเห็นคลิปวิดีโอที่แบบมันบินขึ้นไป แล้วก็คลิปวิดีโอที่โดรนเนี่ยมันอัดได้เนี่ย คนจะนึกภาพออกนะครับ แล้วอยากได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของคุณต้องโดดเด่นนะครับ ถ้าคุณอยากจะขายของดีครับ โอเคครับ มาถึงข้อ3นะครับ ข้อนี้นี่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือโปรโมชั่นครับคือทุกวันนี้คนขายของออนไลน์เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ หลายๆ คนตกม้าตายนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะ ถ้าคุณไม่ใช่แบรนด์ระดับโลกแบบ Hermes อะไรเงี้ย Prada Versace นะสำหรับคุณและผมเนี่ยที่ขายสินค้าธรรมดานะ เป็นคนธรรมดาครับ คุณต้องทำโปรโมชั่นให้โดนนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดขายของคุณครับ คุณอาจจะสงสัยว่าฉันขายราคานี้มันแบบกำไรแทบไม่มีแล้ว จะไปลดยังไงได้นะครับ นั่นแหละครับคือจุดที่คุณต้องทำการบ้าน มันต้องวางแผนมาก่อนครับ แต่ว่านับจากนี้ไปนะครับ ผมอยากจะให้คุณเนี่ยคิดล่วงหน้าไปเลยว่าถ้าคุณจะขายของเนี่ยคุณต้องคิดมาเผื่อแล้วว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับเราต้องสร้างโปรโมชั่นด้วย หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะรู้ว่าถ้าจะทำโปรโมชั่นเนี่ยต้องตั้งราคาขายเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าต้นทุนสินค้าของคุณ300 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณตั้งราคาขายที่ 400 บาทนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณก็ลดไม่ได้ถูกต้องปะ400 บาทเนี่ยยังไม่รวมค่าแรงของคุณนะ ค่าเหนื่อยที่คุณทำธุรกิจเนี่ยยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นนะมันก็หมดไปแล้วทำให้คุณลดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องคิดมาก่อนแล้วว่าจะขายราคาเท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น ถ้าสินค้า 300 อย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะขายขั้นต่ำเลย 600 นะครับ ก็คือบวกกำไรไปเท่านึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะในข้อ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องให้ความสำคัญกับการตั้งราคานะครับ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าของคุณนะ ยกตัวอย่างครับแบรนด์ดังๆ ตอนนี้ใครๆก็ทำโปรโมชั่นนะครับ แล้วคุณเป็นใครคุณไม่ทำโปรโมชั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่3นะครับคุณจำเป็นต้องทำโปรโมชั่นนะครับโอเค ต่อมานะครับเป็นข้อที่4นะข้อนี้นี่แบบสำคัญมากๆนะครับคือสินค้านั่นเองนะครับคุณอาจจะคิดว่าใครๆก็รู้ว่าสินค้าต้องดีถูกต้องปะใช่ครับบางคนไม่คิดถึงเรื่องนั้นนะครับบางคนเนี่ยก่อนที่เขาจะเอาสินค้ามาขายเนี่ยเขาใช้อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับคือเขาเห็นสินค้าที่คิดว่าจะขายดีนะครับแค่คิดเฉยๆว่าอันนี้มันน่าจะขายดีนะครับแล้วก็แบบคิดไปเองว่าสินค้าตัวนี้มันน่าจะขายดีน่าจะมีคนต้องการเยอะนะครับแต่การที่คัดเลือกสินค้ามาขายนะครับคุณต้องคิดถึงนะครับว่ามันมีกลุ่มลูกค้าไหมนะครับที่จะซื้อสินค้านั้นนะครับแล้วเครื่องมือที่คุณจะใช้เช็คเนี่ยว่าสินค้านั้นเป็นที่นิยมและมีความต้องการสูงหรือเปล่านะครับนั่นก็คือ Google Trend นะครับลองไปดูได้นะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะผม search นะครับเป็นหม้อทอดนะครับหม้อทอดไฟฟ้าคุณก็มีถูกต้องปะผมก็มีนะเพิ่งซื้อมาคือมันเป็นสินค้าที่ฮิตมากนะครับในช่วงกักตัวเนี่ย work from home นะครับทุกคนมีนะครับถ้าคุณสังเกตที่กราฟเนี่ยคุณจะเห็นว่าแบบมันพุ่งขึ้นนะพุ่งทะยานขึ้นเลยนะครับประหลอดแตกเลยนะคืออันนี้ก็คือเป็น1 indicator นะครับที่คุณจะดูได้ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันขายดีหรือเปล่ามันเป็นที่นิยมหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าสินค้าไม่ดีนะครับข้อ1นะครับรายละเอียดสินค้าข้อ2สื่อนะครับรูปภาพคลิปวิดีโอ3นะครับโปรโมชั่นต่อให้มันดีขนาดไหนนะครับมันก็ไม่ได้ผลนะครับยกตัวอย่างวันนี้คุณขายหนังยางนะครับหนังสติ๊กรัดแกงเนี่ยคุณจะไปทำโปรโมชั่นอะไรได้มันเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกสินค้ามาขายนะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่แบบ in trend จ๋าอย่างเช่นหม้อทอดที่ผมยกตัวอย่างก็ได้นะแต่มันจะต้องมีความต้องการระดับหนึ่งนะครับกลุ่มลูกค้ามันต้องใหญ่ระดับหนึ่งนะครับคืออันนี้ก็เป็นโจทย์ของคุณนะให้คุณไปเลือกหาสินค้าที่มันแบบ โดนนะครับทั้งคุณภาพทั้งราคาแล้วก็ความต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลือกมาขายนะครับผมเคยทำ dropshipping นะครับถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันคือการขายของแบบไม่ต้องสต็อกนะครับไม่ต้องลงทุนก่อนนะครับแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มที่สินค้าที่ดีนะครับวิธีเลือกสินค้ามาขายนะครับของ dropshipper ที่ทำแบบจริงจังนะครับนั่นคือสินค้าต้องมีคุณภาพดีนะครับอันนี้ผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ2นะครับต้องมีความต้องการสูงนะครับต่อให้มันเป็นสินค้าดีอ่ะแต่คุณขายแบบแว่นขยายแบบดูพระเครื่องอย่างเงี้ยนะคือตลาดมันเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะขยายไม่ได้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับมันต้องแก้ไขปัญหาได้เนี่ยถ้าคุณมี3สิ่งนี้นะสินค้าคุณภาพดีนะครับคนต้องการเยอะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะทำอะไรก็ง่ายนะครับแล้วยอดขายมันจะตามมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปเลือกหาสินค้าที่เข้าขายแบบนี้นะครับโอเคครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับมันเป็นแบบ grand finale เลยถ้าคุณเนี่ยทำแบบนี้ได้นะครับหรือว่าคุณทำตามนี้นะรับรองนะครับคุณไม่มีคู่แข่งนะครับคุณไร้เทียมทานเลยไอ้4ข้อที่ผมบอกมานะแทบไม่มีผลเลยนะครับถ้าคุณทำตามข้อนี้นะครับนั่นก็คือ แบรนด์สินค้านะครับข้อ5นะครับถ้าคุณมีแบรนด์สินค้าที่ดีเนี่ยหรือว่า personal brand นะคุณจะขายอะไรก็ได้ในโลกนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับให้คุณเข้าใจคุณอาจจะสงสัยว่าแบรนด์มันคืออะไรแม่งมีแต่คนพูดถึงเรื่องแบรนด์นะครับต้องสร้างแบรนด์ต้องทำแบรนด์นะครับถ้าใครเนี่ยนึกไม่ออกนะครับนั่นก็คือความดังนั่นเองความนิยมนะครับคือวันนี้ถ้าคุณดังนะครับคุณจะทำอะไรมันก็ work พูดง่ายๆนะวันนี้มันเหมือนแบบเป็นสูตรลับเลยนะคือทุกคนเนี่ยจะมองหาสูตรลับใช่ป่ะคุณก็อยากได้สูตรลับทำธุรกิจยังไงให้ปังนะครับแต่สูตรลับนะครับที่ไม่ลับนะก็คือแบรนด์นะครับหรือว่าความดังนะครับถ้าคุณมีจุดเนี้ยคุณตีลังกาทำไปเถอะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำให้มันขายได้ก็คือแบรนด์คือแบบวันนี้เวลาที่คนเห็นสินค้าแบรนด์เนี่ยแทบไม่ต้องโฆษณาเลยนะครับมันก็ขายของมันได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับที่ผมได้ยินนะครับเกี่ยวกับณเดชน์นะครับณเดชน์เนี่ยเขาไม่เล่นโซเชียลใช่ปะแล้วครั้งแรกนะครับวันแรกเนี่ยที่เขาเข้ามาสมัคร IG นะครับรู้เปล่าครับเกิดอะไรขึ้น มีคนติดตามวันแรกครับ2ล้านคนนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือนักการตลาดหรือว่าคนที่สร้างแบรนด์เนี่ยคือต้องทำหลายอย่างนะครับต้องทำการกุศลนะครับทำคอนเทนต์นะครับไปออกเซลล์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าคุณดังเนี่ยทุกอย่างมันจบนะครับคือถ้าคุณมีแบรนด์สินค้าที่ติดตลาดแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คุณนะครับระยะยาวนะโฟกัสนะครับในการสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับแต่คุณอาจจะถามเอ้ยบอลแล้วแบบฉันจะดังได้ไงนะฉันแบบเป็นคนพูดไม่เก่งฉันไม่มีเงินทุนนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมใช้มาตลอดนะคือการมอบคุณค่าให้ก่อนนะครับคือการสร้างคุณค่าหรือว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันใช้เวลานานนะครับคุณต้องแบบวางแผน6 ถึง 1 ปีนะครับอย่างเหมือนช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับทำมาตั้งแต่ปี 2017 นะจาก0ถึง 1,000 เนี่ยใช้เวลาแบบ3 ปีนะครับแบบนานมากโหแบบผมทำจนเกือบท้อ แต่พอมันมาถึงจุดที่แบบจุดเปลี่ยนนะครับเหมือนเวลาที่เราเข็นของเนี่ยขึ้นภูเขามานะครับแล้วนะครับพอคุณถึงยอดนะแล้วแบบมันจะมีแบบจุดตัดอย่างเงี้ยคือแบบอะไรมันก็เร็วไปหมดอ่ะคือหลังจากที่คุณแบบเหนื่อยมาตั้งนานนะเข็นมันขึ้นมาเนี่ยดันมันสุดชีวิตนะพอมาถึงจุดเนี่ยที่แบบจุดตัดนะแล้วแบบมันเป็นขาลงใช่ไหมคือแบบคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่แบบแค่เลี้ยงให้มันไปตามเส้นทางที่คุณต้องการนะครับมันเหมือนกันนะครับวันแรกที่คุณสร้างแบรนด์เนี่ยทำคอนเทนต์เนี่ยมันแบบทรมานพูดจริงๆนะแต่คุณต้องทำนะครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะในการขายของในการทำธุรกิจนะครับในการขายของให้ขายดีนะในยุคนี้นะครับถ้าคุณไม่มีเงินทุนคุณไม่ใช่คนดังมาก่อนเนี่ยคุณต้องให้คุณค่านะครับเหมือนที่ผมทำแล้วหลักการเนี่ยในการที่คุณจะให้คุณค่าคนอื่นหรือว่าสร้างคอนเทนต์นะครับอยากรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรมันคือการที่คุณเนี่ยเอาลูกค้ามาเป็นที่ตั้งนะครับแล้วคุณเนี่ยก็คิดนะครับว่าลูกค้าของเรามีปัญหาอะไรนะครับอย่างเช่นคุณขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคุณก็คิดไปเลยว่าลูกค้าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเขาจะเลือกซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับเขาอาจจะแบบเลือกไม่ถูกนะครับเขาไม่รู้จะ mix and match ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่คุณเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งนะคุณก็จะได้เป็นโจทย์ออกมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณไปคิดแผนนะครับในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะรับรองนะครับว่ามันจะออกมาดีนะครับใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันนะครับติดอันดับ Google นะคือคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับลูกค้าเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะครับโอเคครับนั่นก็คือ5เทคนิคนะครับในการขายของออนไลน์ให้ปังนะครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ฟังผมนะครับคุณจะเอาข้อไหนไปปรับใช้ก่อนนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแชร์ให้เพื่อนแล้วก็ให้ผมรู้นะครับแล้วถ้าคุณมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมจะไปตอบนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณได้ประโยชน์นะครับผมอยากจะฝากกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณเห็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับให้เขาไปปรับใช้เพื่อให้เขาเนี่ยขายของได้ดีขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับการเรียนรู้อะไรนะครับเรียนรู้ไม่จบในคลิปเดียวนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะรู้เคล็ดลับเทคนิคนะครับในการขายของออนไลน์นะครับหรือว่าการยิง ad Facebook ทำยังไงให้ขายดีทำยังไงให้ยอดขายปังนะครับกด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องของผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่ผมจะทำออกมานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมหวังว่าคุณจะเอาเทคนิคที่ผมสอนนะครับไปปรับใช้นะครับแล้วก็มียอดขายที่ปังนะครับดังเป็นพลุแตกนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ